สัมพุทธัสสะสาธุ
ก็ขอให้แม่ตะเคียนวัด
หัวนา
หัวนา
สวัสดีคร
ครัับ
บ สวัสดีครับผมผมคนส่องเลขนะครับบ่าวเอสคนใหม่แล้วก็มาดูอองครับ วันนี้พามาขอโชคอยู่ที่วัดหัวนาจังหวัดกาญจนบุรี
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ครับ แล้วก็กำลังจะมาลองขอโชคที่นี่ดูว่าจะเป็นอะไรเนาะอันนี้ก็จะมีศาลเจ้าแม่ตะเคียน
แม่ตะเคียน
อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตามที่เราเห็นตรงนี้เนาะก็จะมีน่าจะมีคนได้มาขอโชคอยู่พอสมควรเหมือนกัน
มีมีอะไรเยอะอยู่
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่เนี่ยจะให้โชคหรือไม่ท่านผู้ชมเพราะว่าเราก็พยายามเสาะแสวงหาให้
ที่ใหม่
เนาะที่ใหม่ๆ และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราเจอวัดปุ๊บเราแวะเลย พอแวะหาจุดต่างๆ
เปิดมาเจอเห็นแม่อยู่เลย
เจอเห็นแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของการขอโชคขอลาภอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขอโชคที่นี่ดูว่าเป็นยังไงไปติดตามชมคลิปวิดีโอครับไป
เดี๋ยวเราไปไหว้ศาลกันก่อนเนาะ
ใช่ครับจะไหว้แม่ตะเคียนกันครับ อุ้ยองค์ใหญ่มากเลยอะ
ใช่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แม่ตะเคียนองค์ใหญ่มาก นี่ไง นี่นะท่านผู้ชมเนาะแม่ตะเคียนนะองค์ใหญ่เนาะแต่อยากย่ายเยอะมากเลยอะเอสเอาออกได้ไหมอะออกไม่ได้อะดิไปลองส่องเลขกันที่นี่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะหาเลขตรงไหนได้
ที่ขอเนี่ย
นะที่ขอนใช่ไหมคือตรงตรงศาลแม่เองก็อาจจะมีเลขก็ได้นะจะลองดูท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมท่านมาดูที่วัดหัวนาเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เอสกำลังจุดธูปอยู่นะครับเผื่อมีเลขตรงนี้นะเนี่ยจุดในขันบาปเดียวนี่ของจริงปะ
เดี๋ยวเรามาอ่าบูชาแม่กันเนาะ
อืม
เปิดเลยหลอดใส่เลยสาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
ขอให้แม่ตะเคียนวัด
หัวนา
หัวนาแห่งนี้เนาะ
มอบโชคให้กับลูกหลานแล้วก็
เอฟ ซี ทุกคน
เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาในรับได้รับชมช่องพวกเราเนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคกับคลิปวิดีโอของพวกเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอสามตัวตรงเลย
ขอให้แม่
นะ
ให้โชคเราให้เลขเรานะ
ใช่ครับ สาธุ
ไปข้างบนเลย
ฝากที่ไหน
เอาข้างบนเลย
มาทูบเขาปักไหนกันเนี่ย
นี่
อันนู้นนู่นนู่นนู่นอันนู้นของเจ้าแม่นะ
เออ
นี่จะไม่กมี
อันนี้น่าจะมีที่ใส่น้ำเลยเนาะ
อืม
แห้งจัง มันก็ไม่มีที่มันก็ไม่มีแห้งไปปักนู่นปักนู่น
นี่ไงของที่แม่เองก็มีนี่ไง
ไหน
นี่ไง
เอาปักแล้วอันนี้ก็เจ้าแม่เนี่ย
ปักเลยปักเลย
ปักแล้วท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองส่องในศาลแม่ก่อนไหมหรือยังไง
ใช่เดี๋ยวลองดูที่ศาลก่อนว่า
ดูศาลก่อนมีเลขอะไรบ้างเนาะ
มีอะไรบ้าง
เออ
เดี๋ยวเราดูที่ศาลกันนะครับ
วันนี้ศาลที่ผมปักท่านผู้ชมเนาะมีที่เลขที่ใบโพด้วยปะเนี่ยลองดูดิมีเลขปะ นี่
ก็ศาลศาลศาลอยู่ใต้ต้นโพอ่ะ
เออ
นี่ก็คือตัวศาลของแม่ตะเคียนเนาะ เดี๋ยวตัวขอนอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปส่องขอนกันเนาะ เราส่องในศาล
เป็นดำๆอ่ะท่านผู้ชม เนาะ เออ
โอ้ยข้างในข้างในข้างในมีเลขด้วยพี่พงษ์
เลขอะไร อ่ะที่นี่พี่พี่เอสบอกเห็นเลขเลขที่ไหน
นี่ไง มีเหมือนเจ็ดเหมือนเจ็ดเหมือนสี่
หนึ่งเหรอ
เหมือนสี่เหมือนเจ็ดเหมือนหนึ่งตรงกลางเลย
ตรงไหน กลางอะไรอ่ะ
นี่ไงข้างๆไง น่ะเนี่ยเนี่ย
ริมเนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเออ
เห็นมันสามเก้า
ในศาลก็มีพ่อปู่ด้วยเนาะ
ใช่
ที่แม่ตะเคียนมีพ่อปู่
คือมันเจ้าแม่สูงมากท่านผู้ชมก็เลยแบบมองไม่เห็นนะข้างใน นี่นะครับเจ้าแม่
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยเป็นเลขเลย
เห็นเหมือนสาม
สี่สาม
ใช่ไหม เหมือนสาม สามเก้าป่ะเอ็ด อองเอ๊ะเอ๊ะเห็นดำๆใช่ป่ะ
ใช่
ตรงตรงไม้ใช่ป่ะด้านบนใช่ป่ะ
ตรงไม้ตรงเจ็ดอ่ะมีเลขเจ็ดอ่ะ
อืมไม่ค่อยอันนี้ไม่เห็นนะท่านผู้ชมผมก็ไม่เห็น ลองไปส่องฝั่งนู้นส่องส่องตรงหน้าต่าง
เออ เอาส่องหน้าต่างมาอ่ะเอาพี่วงไปส่องหน้าต่างมาชุดนี้เนาะ
ไม่เห็นเลย คือ ส่องไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า ศาลนี้แน่นมากท่านผู้ชม นะเยอะแยะไปหมดเลยทั้งกุมารทั้งอะไรต่ออะไรนะเฮ้ยเอสตรงนี้ชัดเลยเอสนี่นี่นี่ นี่นี่
พี่มงเห็นเลขนะ
กล้องใครชัดๆมาซูมดิ
เดี๋ยวลองดูนะครับพี่มงที่พี่มงเห็นนะ
นี่ เฮ้ยมันเป็นหกเจ็ดนะ แต่มองไม่เห็นนะเนี่ยเนี่ยองค์นั้นอะเนี่ยที่ถ่ายอยู่เนี่ย เป็นเลขหกเจ็ดนะแต่อันนี้มองไม่เห็น เนี่ย
ตาเปล่าเห็น
เห็นนู่นนะหกเจ็ดเห็นปะ
ใช่ตาเปล่าเห็นเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ตรงนั้นอะ แต่เนี้ยไม่เห็นเออเนี่ยที่ถ่ายที่ผมส่องอยู่เลยท่านผู้ชมนะองค์องค์นั้นนะนะ อยู่อย่างเงี้ยเห็นนะเอ้ยไม่เห็นนะแต่อยู่ในตาเปล่านะเห็นเดี๋ยวให้ พี เอส สองดิ พี เอส สองเลยท่านผู้ชมองค์เนี้ยจริงๆเนี่ยเป็นเลขเป็นหก หกเจ็ดสี่นะ เดี๋ยวหามุมดีๆก่อนนะเมื่อกี้เลขมันจะขึ้นเป็นหกเจ็ดสี่เลยนะ ที่ส่องเข้าไป
ก็ตรงกับเลขที่นี่เห็นเนี่ยตรงกลางนี่ก็เจ็ดสี่เหมือนกันไง
เหรอ
เออก็นี่ก็เจ็ดสี่
เออน่ะองค์นั้นนะขึ้นเป็นหกหกเจ็ดสี่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวจะวงวงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ เออเพราะว่า แต่ในตาเปล่าน่ะชัดมากเห็นเลขชัดเลยแต่ของจริงไม่เห็นเลย ไอ้ในกล้องเนี่ยไม่เห็นแปลกมาก เลขหกอ่ะนะอยู่อยู่ฝั่งฝั่งหน้าเลขเจ็ดเลยเป็นหกเป็นเจ็ดแต่เลขเลขสี่อ่ะอยู่อยู่ข้างล่างเลขเลขเจ็ด อืม
ในสายก็น่าจะเห็นประมาณนี้เห็นเลขเนี้ย
อืม
ตรงกัน
อืมเดี๋ยวดู ฝั่งนู้น
เฮ้ยเขาถวายเงินสร้างเนี่ยแสดงว่าถูกเขาถูกหวยเหรอ
ตรงนี้เหรอ
อ๋อเขาสร้างถนน
อ๋อ
แล้วก็เป็นตัวขอนนะครับ น้องอองมาดูอองเห็นอะไรไหมที่ขอน ยังไม่เห็นมีแป้งให้นะพี่ขอนพี่ขอนเขามีแป้งให้มีอบให้ด้วยนะ
อืมเดี๋ยวเราไปดูเลขที่ ตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยมีแบบว่าเจ้าแม่หลายๆอย่างเนาะอยู่รวมๆกันท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากด้วย มีคนเอามาไว้หรือยังไงนะครับ
พี่มงมีมองได้ยะด้วย
ฮะ
มีมองได้ยะมีแป้งแคร์ให้
อ่ะเดี๋ยวให้อองหาเลขไปก่อน
โอ้ยังมีอยู่เลยนะพี่มง อ่ะโรยไหมลงไหมออง
ผมว่ามันต้องมีประวัติอะไรเกี่ยวกับพวกขอนนี้นะเพราะว่าเนี่ยมันมันเหมือนถูกขอนถูกแปรรูปแล้วท่านผู้ชมนะแล้วก็เอามาไว้ทีเนี้ยน่าจะเดินเจอสิ่งบางอย่างเนาะ คือเป็นไม้ที่ถูกแปรรูปแล้วนะ
เดี๋ยวนะนี่เหรอ
พี่วงพี่วงดิพี่วงมารูปที่ตานี่หน่อย
นี่ไง เออ
เนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะไปรูป
ที่ตาเลยเนี่ย
ใช่
ผมเห็นตาแล้ว
ไม่เห็นเลย
อู้นี่เก้าศูนย์ นี่
พี่วงเห็นเหรอ
นี่ไงเอ็ด
เดี๋ยวพี่ดูตรงที่พี่วงเห็นนะครับ
เก้าศูนย์หรือแปดศูนย์ นี่ไง
เก้าศูนย์
เป็น
แปดเก้าศูนย์
ดูดูนี่หลุมมันเป็นแปดนะเอ็ดอองแปด นี่เลขเก้าวะ เก้าแปดศูนย์ป่ะ
อืม
เออนี่ท่านผู้ชม สามตัวเป็นเก้าเป็นแปดเป็นศูนย์เป็นหลุมหลุมหลุมปวก เก้าแปดศูนย์ชัดอยู่นะเห็นไหม นี่เลขเก้านะครับอันนี้เลขแปดอันนี้เลขศูนย์ นะมันจะเป็นหลุมหลุมลงมาพอเอิญเดินมาเจอนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวลองให้พีเอสมาส่องดู ลองเอาไหมตัวเนี้ยส่องไหม หรือว่าดูเนี่ยเนี่ยตามเลขนี้ก็จะน่าจะมีเนี่ยแถวเนี้ย
ต้องหาอยู่ไม่เจอ
เออ
ไปหาไปไปไปทาแป้งที่ตา
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พีเอสลองส่องดูนะครับ โอเคนะครับได้แล้วเนาะอันนี้เป็นเลขเก้านะครับเลขแปดเลขศูนย์เนี่ยผมวงกลมให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ
ที่เอาทาไว้เอาบอกไม่เห็นเลขอะไร
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ นี่ไงเราอยากให้ทาตรงนี้ไง ตรงตาตาไม้อะ
อืม ไปต้องถ่ายกันปะ
ไปทาตาไม้เถอะ
เออมาออกข้างไหนออกทางนี้มา ออกในร่มมาทางนี้ อู้นี่เลขอ่ะ นี่ เอสว่าไหม ดำๆเนี่ยเหมือนเลขเลยนี่ กลุ่มดำๆเนี่ยลองทาไหม หรือจะเอาตรงนู้นเลยทีเดียวปะ แล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเลขไงดำๆเนี่ยเนี่ยเลขสองเจ็ด เจ็ดสองเนี่ย ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาก็มา ลองหาไปก่อนนะ
อองเขาบอกว่า
เดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายตรง ตาไม้ท่านผู้ชมเนาะที่เป็น อ่า เป็นตาไม้อะที่ว่ามันอาจจะมีเลขก็ได้นะ พีเอสบอกให้อยากให้ลองตรงนี้นะครับ ตรงไหนเอสเนี่ยเหรอ
ใช่ตาไม้ใหญ่ๆอยู่อะ
นี่นะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ เห็นเลขปรากฏอยู่
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงแป้งจุดนี้นะครับโดยใช้น้ำอบ แป้งแป้งน้ำ
มองเล่ยะ
แป้งน้ำมองระยะเนาะ
นั่นแหละ
แบบนี้เหรอพอยัง
ใช่ใช่ใช่
อืมหอมๆนะแม่นะ อืมเผื่อมีเลขขึ้น
นึกถึงวันสงกรานต์เลยอ่ะ
เออเนาะได้กลิ่นแป้งแบบนี้นะ
อืม
สงกรานต์นี้ใครไปเที่ยวไหนบ้างเนาะท่านผู้ชมนะนึกถึงกลิ่นแป้งมองระยะเลยตอนนี้เพราะว่าเอาทาแม่นะชุ่มฉ่ำเลย
อืม
แม่จะหอมหอม เอางี้ดีกว่าแนะนำคนที่ไปขอโชคดีกว่าเนาะใครไปขอโชคนะให้หาลักษณะแบบว่าอาชีพเป็นตาไม้อะเนาะเลขมันจะขึ้น
เอาแป้งลงไหม
เดี๋ยวสิรอลงเลยเหรอเนี่ยขึ้นแล้วนะ
อืม
ลงเลยเหรอ
ลงไหมอ่ะ
ว่าเงี้ยเหรอรูปไหม หรือไม่ต้องรูป
เห็นเป็นเลขไหมล่ะ
มี
อ๋อไม้มาชี้เลยท่าน
นี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่มันเหมือนเลข เลขแปดเลขเก้าขึ้นตรงนี้ เห็นไหม
เอาไม้ชี้เนี่ยเซลฟี่ก็ได้ เออแก้มทูบมันอ่ะ
ว่า
ที่เลขชัดมาก
ฮะ
เลขชัดมาก
เหรอ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ที่ที่พี่มงรูปแป้งนะ
เนี่ยเลขแปด แปดกับเก้าป่ะคู่กันเลยเนี่ยแปดกับเก้า
อืม
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
มีเจ็ดด้วย
มีเจ็ดอยู่ข้างบนใช่ป่ะนี่ป่ะ
เออ
เจ็ดตัวนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เจ็ดตัวเนี้ยอันนี้เลขแปดเลขแปดกับเลขเก้าคู่เลย เห็นไหมทุกคน เฮ้ยเอสมันเหมือนแปดเก้าสามอ่ะ ใช่ไหม
เขียนเขียนเขียนได้เขียนเลย
เนี่ยตัวนี้เลขแปดเนาะเขียนเลขแปดก่อนเนาะ
เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลย
เลขแปดแบบนี้นะท่านผู้ชม ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นะแปด
แปด
อ่า
อันนี้เลขเก้า
อ่าเก้าเก้าจะติดกับเลขแปดหน่อยเนอะใช่เลขสามอยู่ห่างไปนิดนึง
ลงมา นี่เลขสาม
ใช่ใช่ใช่ อ่าเออนั่นแหละใช่
นี่เนาะ อย่างนี้นะท่านผู้ชม
เป็นแปดเก้าสามนะครับ
แปดเก้าสาม
อืม ก็ชัดอยู่นะ
อืมเมื่อกี้ขึ้นมาแบบนี้เลย
ชัดชัดชัดเออชัดชัด
มีใครเห็นตัวไหนบ้าง เห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะ แปดเก้าสาม อีกรอบได้ไหม
กลิ่นหอมเย็นๆมาก
อืม แปดเก้าสามท่านผู้ชม คือตัวนั้นนะแปดเก้าสามไม่ทิ้งนะ ชุดที่เราเห็นเมื่อกี้เราไม่ทิ้งเนาะเอาเลย
ใช่ใช่
เหมือนอาบน้ำคนเก๋สมัยแบบ ตอนตอนเรายังมีเทศกาลสงกรานต์อยู่อะท่านผู้ชม
นี่เราก็มี
อ้าวไม่มีแล้วมะ
มีมีมี
ยังมีอยู่เหรอ นึกว่าเลิกไปแล้วนึกว่ายกเลิกเทศกาลสงกรานต์ไปแล้ว
อืม ไม่เอาเนี่ย แปดเก้าสาม ไอ้พี่มงจะทักจะรูปอีกตัวหนึ่ง
อ๋อนู่นเหรอ
เออใช่ใช่เอาอยู่ฝั่งนู้นไปเอาแปดเก้าสามก่อนไป
แปดเก้าสามก็ชัดเมื่อกี้มันขึ้นเป็นแบบเงาเงาดำๆไงอองเมื่อกี้เนี่ย แปดเก้าสาม
นี่เหรอแบบเขาสอง
ใช่
อืม อันนี้เป็นรอยที่เราเขียนขึ้นมานะท่านผู้ชมแต่เมื่อกี้เห็นเป็นเงามันเป็นเงาดำๆเนาะเราก็เลยเขียนให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือออกเป็นตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ออกเลยเนาะ
อืมไม่มีเลย
ไม่มีเลย เนาะถ้าเผื่อมีคนเห็นแล้วกันเนาะเพราะเวลาที่เราส่องไปอ่ะบางคนก็ไปเห็นแตกต่างกับเราแล้วก็ได้โชคนะ
ใช่ คิดว่าเดี๋ยวตอนไปตัดน่าจะเห็นเลขแหละเพราะนี่เห็นเป็นเงาเงาเหมือนกัน
เออ
อืม
เห็นด้วยนี่มันมีศูนย์นะเนี่ย
ฮะ
มันเลขศูนย์เจ็ดเหรอ
ศูนย์เหรอ ตัวนี้เหรอ
นี่มันเลขศูนย์อะไรวะศูนย์
โอเคไหมท่านผู้ชมมีใครเห็นเลขโอ้ยนี่ไงเลขแปดขึ้นมาชัดเลยนี่ออง
เฮ้ยนี่เจ็ดหนึ่งห้าเนี่ย อะไรหนึ่งห้าเนี่ย เก้าหนึ่งห้าเนี่ย
ไหนเนี่ยเหรอ
เออนี่เก้าหนึ่งห้านี่นี่
เนี่ยเลขเก้าเหรอ
ไม่นี่นี่นี่ เลขเก้าหนึ่งห้าเนี่ย
นี่เก้า
เก้าแล้วก็ตรง
เออ
หนึ่งห้า
กลางหนึ่งห้า
เออใช่
โอ้โอ้ชัดชัดชัดดำดำ
ใช่ไหม
ชัดเลยท่านผู้ชมเก้าหนึ่งห้าก็ชัด
เก้าหนึ่งห้าใช่ไหม
พี่ลองชี้ให้แฟนคลับเห็นหน่อย
นี่นี่
นี่เลขเก้า
ใช่เลขเก้า
นี่เลขหนึ่ง
ใช่
เลขห้า
ใช่เก้าหนึ่งห้าเห็นปะ
เก้าหนึ่งห้า
อืมก็ชัดอยู่นะ
เออชัดชัดชัด
ใช่ไหม
ได้อยู่นะตัวนั้นก็ได้เก้าหนึ่งห้าก็ชัดอยู่ เนาะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่เลขเก้านะครับ
ผมเขียนให้เลยเขียนให้เลยเขียนให้แบบ
เก้าหนึ่งห้า เป็นชัดๆเป็นเลขเหรอ
ไม่ต้องเขียนก็เห็นนะก็ชัดอยู่นะ
เหรอ
เออ
ถ้าให้เขียนก็เขียนได้นะ
เออ
เอาเขียนยังไงเอา นี่เลขเก้า
อืมเป็นหนึ่งแล้วก็ห้านะ
หนึ่ง ห้า
อืมนั่นแหละ
ใช่
เออเดี๋ยวบางคนจะ เพราะเราเอามือไปทับมองไม่เห็นอีกนะก็เอาท่านผู้ชมลองดูยาวๆสักสามนาทีนะส่องให้ดูก่อนเนาะ
เก้าหนึ่งห้า
ใครเห็นเลขก็ตีมาด้วยแล้วกันเนาะใครเห็นเลขอะไรก็ตีมาแล้วกันนะตรงนี้นะ เนี่ยเก้าหนึ่งห้า ยิ่งฝนยิ่งขึ้นชัดเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ย เก้าหนึ่งห้า ตัวนี้ก็จะเป็น
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม เนาะประมาณนี้แหละเนาะเห็น นะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ก็เราให้ประมาณนี้พอไหมเอสสองตัวพอแล้วมั้ง ฝั่งนู้นก็แล้วแต่ผู้ชมจะพิจารณาตัวตัวเก้าศูนย์นะ นะครับ
ที่สองเก้าหนึ่งห้า
ชัดมากนะท่านผู้ชมนะ
เก้า สี่เก้า
ท่านผู้ชมมองก่อนนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับก็ลองดูนะครับ เก้าหนึ่งห้าก็มีความชัดเจนอยู่ท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้เก้าหนึ่งห้ามันติดกันนะแล้วตรงนี้เห็นขึ้นตั้งแต่ตอนที่เริ่มทาแป้งนะครับเป็นแปดเก้าสามตามนี้เนาะ เอายัง
เอา
นะครับท่านผู้ชมดูก็ เอาไปพิจารณาแล้วกันนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอานะลองไปเทียบสำนักอื่นดูดูดูกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็เลขก็ได้ประมาณนี้
โอเคนะครับ ท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับเราก็จะมีเลขอยู่ นะครับสามชุดนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับก็จะเดี๋ยวผมจะสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับตามนี้เนาะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมนั้นเลขที่เราหานะครับก็จะมีอยู่ ทั้งหมดอ่ะมันเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมจะเห็นเอาจุดไหนก็ได้ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะเมื่อกี้เห็นในศาลเนี่ยก็จะมีอยู่บนฝั่งนี้ของอ่า รูปปั้นอะที่อยู่บนศาลท่านผู้ชมเนาะเป็นหก หกเจ็ดสี่ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดแต่ต้องชัดด้วยสายตาเปล่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับจุดที่สองก็คือเป็นตรงปวกเมื่อกี้นะที่เป็นรูปปวกเมื่อกี้ก็จะเป็นเก้าแปดศูนย์ตอนแรกเดินไปเนี่ยก็คือเห็นเลขเลขเก้ากับเลขศูนย์ก่อนนะครับแต่ว่าเอ๊ะมองไปมองมามันเหมือนแปดนะครับก็เป็นเก้าแปดศูนย์นะครับส่วนตรงอ่าเมื่อกี้ที่ตาไม้ที่เราเอานี้เนาะก็จะเห็นผมคิดว่าน่าจะเป็นแปดเก้าสามแล้วกันนะตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดหัวนามากับบ่าวเอ็กคนใหม่แล้วก็ มาดูอองนะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมคนส่องเลขด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ
ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ทุกๆช่องเลยนะครับเผื่อให้เป็นกำลังใจในการเดินทางของพวกเราในครั้งต่อๆไปท่านผู้ชมวันนี้ผมคนส่องเลขบ่าวเอ็กคนใหม่แล้วก็มาดูออง
ลองครับ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ bye bye ครับผม